มาเยอะมาแล้ว วุ้นเพชร เขียนยังไง เซรั่ม สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย เซรั่มบวกครีม เดี๋ยวหนูปักหมุดแป๊บหนึ่งนะคะ มันได้บอ โอเค มันจะได้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตามไปทุกที่สวัสดีค่ะพี่น้ำตาล นี่ พี่น้ำตาลตามมาจาก TikTok อุ้ยทำไมหนูมาไลฟ์ใน Facebook แล้วทำไมหนูหน้าอ้วนๆจังเลยอ่ะ ไม่ได้ดิ ทำไมหน้าหนูอ้วนอ่ะ อ้าวข่าวดีอะไรคะพี่เอ๋ เดี๋ยวเราฟังข่าวดีนะคะ เสียงหนูเบามากเอาเสียงหนูเบาเหรอ สั่งครีมไปแล้วอ่านด้วยนะคะโอเคค่ะพี่สังวานขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ อันนี้ใช่ไหม มุมกล้องมันไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นแบบ เอาไม่หยิบบอก ว้าย เออที่บอก จะเห็นห้องรกไหมเนี่ย มีช่างมันเถอะ นี่มันเห็นหน้าต่าง สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีผู้ดูแลหัวใจชั่วคราวสวัสดีคุณหมวยสวัสดี สวัสดีคุณเนย ใครน้องสวัสดีพี่ธิดาพร สวัสดีค่ะคุณมิ้งมิ้ง วันนี้มาลุกอาหมวยเลยแล้วก็มาไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์ไป อุ้ยนานมากนะทุกคนค่ะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งได้มั้ง เดี๋ยวหนูจะมาลงรีวิวให้ดูนะคะ หน้าหนูไปแพ้ แพ้น้ำขี้ตมมาทุกคนค่ะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์เลย หน้าแพ้น้ำขี้ตมนะคะก็เลยแบบ ขอเวลารักษาหน้าแป๊บ จนซี่หายทุกคนขาเก่งกระโจมจมจมให้หนูเมื่อซูเวนว่าแบบเธอ บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นน้ำบอกแล้วว่าอย่าไปตากแดด หนูดื้อนะทุกคนก็เลย ไม่ทำอีกแล้วนะคะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีคุณนันทพรสวัสดีคุณกวงค่ะ อุ้ย สวัสดีทุกคนเลยนะคะหายไปนานมากหายไปนานมากแม่ ไปรักษาหน้ามา ไปบอกครีมมา เดี๋ยวจะลองรีวิวให้ทุกคนดูนะคะทุกคนค่ะแบบโหไลฟ์ไม่ได้เลยสิวเยอะมากสิวขึ้นหน้าแบบ สิเลย อยากฟังข่าวดี ข่าวดีที่ว่าก็คือ โปรโมชั่นครีมนั่นเองไม่ใช่ข่าวดีอะไรเลย ข่าวดีตอนนี้ก็คือใครที่สั่งซื้อเซตเซรั่มไฮยาบูนะคะทุกคนค่ะครีมเซสั่งสั่งเซรั่มแถมครีมสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีตอนนี้ ใครสั่งซื้อเซตนี้ลุ้นรับแหวนเพชรมูลค่าหนึ่งแสนบาททุกคนค่ะทุกคนเห็นอยู่หน้าหน้า เฟซบุ๊ก หนูใช่ไหมหนูโพสต์ว่าหนูจะอ่ะเป็นแม่ค้าขายเพชรแล้วก็เลยคิดอยู่กับพี่ทนายเก่งว่าอืมเราจะเริ่มยังไงดีถ้าอย่างนั้น เราเราขายครีมแถมเพชรดีไหมก็เลยเป็นเป็นข่าวดีที่จะมาบอกทุกคนวันนี้นะคะว่า ใครซื้อเซรั่มกับครีม เฉพาะนะคะทุกคน จำกัดจำนวนด้วย หนึ่งพัน คน จำกัด หนึ่งพัน คนใครซื้อเซรั่มครีมลุ้นรับแหวนเพชรราคามูลค่า หนึ่งแสน บาท เอาไปเลย แหวนเพชรสวยมากทุกคนคะหนูไปดูดู มันราคาประมาณเจ็ดหมื่นสี่ แปดพัน พี่เก่งบอกว่าถ้าเธออยากได้เธอต้องขายเก่งๆ หนูเลยบอกเฮ้ย หนูสิมีวาสนาได้ใส่บ่อยู่ดีได้ใส่แต่วงละสามร้อยเก้าสิบนี่บ่ <laughs> ก็เลยอยากให้ทุกคนได้นะคะทุกคนค่ะทุกคนก็น่าจะอยากได้เพชรเหมือนหนูเพราะว่าหลายคนก็ใส่ทองมันน่าจะเบื่อแล้วเนาะ หลายคนก็ก็ใส่ไม่รู้จะจะจะซื้อยังไงแล้วทุกคนค่ะมาเปลี่ยนเป็นใส่เพชรดูดูนะคะว่าแบบ อุ้ยมันจะ วิ้งวับขึ้นไหมมันจะแบบดูออร่าขึ้นไหมเนาะหนูก็อยากได้เหมือนกันทุกคนค่ะอยากได้มากเลย มีของอะไรคะให้ตัวแทนบ้างไหม ลูกค้า วี ไอ พี แล้วก็ตัวแทนที่ขายเก่งนะคะทุกคนคะ มีน้ำหอม มีน้ำหอมแจกให้น้ำหอม กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นน้ำหอมผู้ดีอะ ขวดละพันกว่าบาทนะคะทุกคนคะ หนูจะแถมให้ลูกค้า วี ไอ พี ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของเราที่ซื้อบ่อยๆ ตัวแทนที่ขายเก่งๆนะคะเราจะส่งน้ำหอมไปให้น้ำหอมขวดนี้ห้ามฉีดเยอะ ฉีดนิดเดียวติดสองสามวันเลยทุกคนค่ะหอมมากหนูกับพี่ไฮเก่งแบบ ทุกคนวันนั้นคิดดูว่าหนูหนูฉีดพี่ไฮเก่งฉีดพี่ปุกกี้ไม่ได้ฉีดพอขึ้นรถเนี่ยทุกคนค่ะกลิ่นแบบตลบอบอวนมากเลยกลิ่นมัน ทานิดเดียวมันก็มันก็หอมมากแล้วเห็นไหมทุกคนแต่วันนั้นเราแบบ อะเนาะเออความแบบ ความเลิศของเรานะคะทุกคนค่ะก็เลย ว่าจะเอามาแจกตัวแทนเพราะว่ามัน กลิ่นดีมากทุกคนค่ะกลิ่นแบบกลิ่นน้ำหอมผู้ดีนะคะแต่วันนี้ อ่ะอันนั้นพูดถึงลูกค้าที่ซื้อซ้ำบ่อยๆลูกค้าที่ซื้อสินค้ากับเราบ่อยๆนะคะก็จะได้น้ำหอมไปเลยส่วนลูกค้าวันนี้ ใครอยากลุ้นเพชรอยากได้แหวนเพชรนะคะทุกคนค่ะก็มาซื้อตัวนี้เซรั่มตัวนี้รักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ อ่าครีมตัวนี้ ช่วยใครที่แบบหน้าแห้งหน้าลอกเนาะอืมใช้คู่กัน ก็จะทำให้หน้าเราแบบสวยใสไร้สิว ปกติก็ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะส่งฟรีแต่วันนี้แค่ให้ใครซื้อ ใน หนึ่งพัน คนนี้ก็ลุ้นแหวนทองในราคา หนึ่งแสน บาทไปเลยทุกคนคะมันวิงวันวับมากแม่แบบ หนูก็อยากได้ทุกคนค่ะแต่ไม่รู้ว่าวาสนาสิหอดบอ บุญพลามันจะหอดบอ แหวนเพชรมันไม่ใช่ถูกๆนะทุกคนค่ะวงเราแบบ เห็นราคาแล้วก็แบบอืมนะ <laughs> ใช้แล้วหน้าดูใสขึ้นค่ะขอบคุณค่ะพี่ยายการต๊อกแต๊ก โหชื่อเฟซนะคะทุกคนคะน้ำหอมขายไหมนี่หนูว่าแล้วต้องมีคนอยากได้น้ำหอม ก็พูดกับพี่เมื่อกี้อยู่ถ้าเราถ้าเราเออ ถ้าเราแจกให้ลูกค้าแล้วลูกค้าอยากได้เพิ่มเนี่ย ลูกค้าสั่งซื้อนี่เราจะขายไหมก็ถามพี่ปุ๊กกี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราถามพี่ปุ๊กกี้ก่อนนะคะพี่วรรณวะวรนะ วรละวรละ วรนัน <laughs> คิดอยู่นะคะคิดอยู่เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเลื่อนอ่านเมนก่อนเลยแป๊บหนึ่งเด้อ มีใครใช้ครีมทาผิวหนึ่งเดือนขึ้นแล้วผิวเปลี่ยนบ้างไหม หมายถึงจะรีวิวให้หนูหรือว่าถามหนู ถามหนูบอก ถามไหม ถ้าถามหนูนะคะก็ เปลี่ยนนะคะถ้าหนึ่งเดือนขึ้นไปน่ะสิบสี่วันมันก็เปลี่ยนแล้ว หนูไม่รู้ว่าพี่กุหลาบดำนี่ถามหรือรีวิวนะ <laughs> ขอบคุณนะคะน้องทิพย์ละลิตา เอาอุ้ยนี่เกิดจะบล็อกคนแล้วนะเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะอ๋อแล้วก็ลูกค้าบอกอยากได้ชุดนี้ชุดนี้อ่ะทุกคนคะมีสีน้ำตาลสีชมพูสีฟ้า อืม ใครอยากได้นะคะก็ก็สั่งตรงนี้ก็ได้มันกดเข้าไปได้ไหมทุกคนคะตรงนี้หนูปักหมุด ยิงยิงอยู่ใส่ตอนนี้ย้ายคอยอยู่บ้าน วันที่สิบสองค่อยจะลงไปพัทยา สวัสดีพี่ทิวด้วยนะคะตอนแรกว่าจะไปพัทยาหาพี่ทิว แต่พี่ทิว มีนัด มีนัดกับ กับคู่ เขามีคู่แล้วเขาลืมเรา คิดฮอดนางเอมาดูดูแน่เดี๋ยวหนูก็จะมาบ่อยๆแล้วนะคะเพราะช่วงเมื่อกี้นี่หนูหน้าแพ้นะคะทุกคนคะ หน้าแพ้ก็เลย สิวขึ้นเต็มหน้าเลยหนูจะลงรีวิวให้ทุกคนว่าหน้าหนูแบบเป็นตะยานแห้ง ปุ๊บปั๊บกับพี่นายเก่งบอกว่าห้ามออกจากบ้าน โบกครีมแล้วก็นอนอยู่ในห้องห้ามไปไส หนูก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยทุกคนค่ะ หนูก็เลย ไปอาบน้ำล้างหน้าไปกินข้าวเสร็จแล้วหนูก็มาโบกครีมแล้วหนูก็นอนอยู่ในห้องตากแอร์เย็นๆไม่ได้ไปไหนเลย รักษาหน้าอยู่ประมาณ ห้าวัน หกวัน อุ้ยน่าก็น่าจะครบอาทิตย์แล้วแหละทุกคนคะ หน้าดีขึ้นมากแล้ว ก็ยังเหลือรอยอยู่นิดนึงนะคะ พี่เก่งเนี่ยจมจมจมให้หนูทุกคนค่ะฉันมาสิวแตกสาวอย่างย้ายคอยไปเล่นขี้ตม คอยไปเล่นขี้ตมแล้วคอยกระแปนไปตากแดดหลายนะแม่ยายไปไปปลูกต้นไม้ ไปนั่งเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดหัวไปนั่งไปนั่งไปนั่งตากแดดทุกคนค่ะหนูนะ ไปนั่งตากแดดพี่นี่กะ อะไร เล่นน้ำเล่นน้ำขี้ตม ดินหนูมันมันถมดินใหม่เนี่ยนะคะหนูก็อยากให้ดินมันแน่นก็เลยแบบเอาสายน้ำมาซีดเล่นเด็กน้อยก็เล่นขี้ตมหนูก็เล่นน้ำเอ้า มันนี่เป็นยังไงปะนี่แพ้น้ำบาดาล สิวขึ้นนะจ๊ะ อีเก่งจมจมจมให้หนูเสาแรง จมเสาจมแรงถ้าอย่าเฮ็ดจังสี่อีกห้ามหนูออกจากบ้านให้หนูอยู่แต่ในห้อง เก็บตายค่ะทุกคนค่ะ หนูจนสิให้แบบซิวขึ้นแบบ ซิวขึ้นคักขึ้นแน่ลีทุกคนค่ะ เปิดเทอมผ้าฉันไปเล่นน้ำ <laughs> จะได้เอิญมาเล่นขี้ตุ่ม จ้างรถแห่มายายโอ้ทุกคนค่ะเดี๋ยว เอาเดี๋ยวให้ทุกคนเอฟก่อน <laughs> อันนี้นี่ตัวนี้นะคะตัวที่หนูใช้ตัวที่หนูใส่รักษาหนาหนูนี่แหละตัวนี้เลยตัวไฮยารักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำใช้ตัวนี้แม่เป็นไฮยาเข้มข้นที่เน้นรักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำใครที่หน้าแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะเหมือนหนูหนูแพ้ง่ายเหมือนกันหนูเป็นสิวหนองสิวอักเสบเยอะมากใช้ตัวนี้แม่พอเราใช้ตัวนี้สิวมันจะแห้งลงแล้วมันก็จะเป็นแบบขุยๆหน้าลอกๆใช้ตัวนี้ ครีมเนื้อเจลใสแบบนี้นะคะใช้แล้วน่าจะเย็น น่าจะฟูแล้วก็ใครที่หน้าเป็นขุยๆลอกๆหน้ามันก็จะไม่เป็นขุยแล้ว มันก็จะอิ่มน้ำนะคะใช้คู่กันสามร้อยเก้าสิบบาทสั่งซื้อวันนี้ จำกัดจำนวน หนึ่งพัน คนนะคะแจกแหวนเพชรจำนวนอ๋อไม่ใช่แจกแหวนเพชรในราคา หนึ่งแสน บาทไปลุ้นรับได้เลยไม่ได้แจกคนเดียวนะไม่ได้แจกคนเดียวแสนหนึ่งเด้ทุกคนแจกหลายคนให้หลายคนให้ทุกคนให้ทุกคนไปเลย สายแนนเป็นสายค่ะสายแนนเล่นอยู่ข้างล่างค่ะเดี๋ยว หนูว่าหนูไล่เสร็จแล้วหนูก็จะไปเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดหัวบ้าน เออลืมบอกใครที่อยู่อำเภอผาขาวนะคะทุกคนค่ะ อืมน่าจะประมาณสองเดือนนี้แหละ ถ้าหนูทำบ้านเสร็จหนูสิเอิญทุกคนมาเต้นรถแห่เด้อหนูสิจ้างรถแห่จ้ะมาจากใช่มากผู้ใดอยู่อำเภอผาขาวที่ติดติดตามหนูมาเต้นรถแห่น้ำหนูได้เด้อบ่เก็บค่าบัตร คิดว่าอาจารย์จะใช่ว่า อาจารย์เปิดให้สามชั่วโมง หนูเลยว่าสามชั่วโมงบ่ได้ดอกค่ะอาจารย์คะ บ่ได้ มันเหมือนแบบ เหมือนคนกำลังสิแบบ เออกำลังสิกำลังสิม่วนอยู่ซื่อสิ สามชั่วโมงบ่พอมันต้องแบบเบิดมือเบิดเว้นแม่ทุกคนค่ะมันต้องเบิดมือเบิดเว้นมันต้องแบบ เนาะ เดี๋ยวเตรียมเต้นรถแห่กัน ใช้ดีมากค่ะใช้เซรั่มกับครีมใช้หมดสี่เซตเดี๋ยวอ่านต่อกันเลย สี่เซตแล้วค่ะกันแดดใช้ดีนะขาวเนียนมากค่ะครีมทาผิวเพิ่งหมดหนึ่งขวดรักรักสินค้าทุกตัวของพี่เอจัง ขอบคุณนะคะน้องสาวคนเดี๋ยวพี่เอแจกน้ำหอมให้ แค่นี้ก่อน แคปก่อนเด้อ เอาถือครีมก่อนเด้อแป๊บนึงเด้อ ถือครีมก่อน อี หน้าหนูวันนี้ทำไมบวมจังเลย เดี๋ยวพี่จะไปจะแจกน้ำหอมให้นะคะน้องสาวคนว่าเอ่อน่าจะจำได้อยู่เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำใครที่เป็นลูกค้าประจำหนูหนูจะแจกน้ำหอมให้น้ำหอมขวดละพันกว่าบาทนะทุกคนกินแบบกินน้ำหอมผู้ดีมากจะแจกลูกค้าประจำแจกตัวแทนที่ขายของเก่งแจกให้ไปใช้นะคะใช้ได้นานมากเพราะว่าใช้นิดเดียวกลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือน โลชั่นเลย กลิ่นเดียวกันเลยนะคะกับโลชั่นตัวนี้โลชั่นหัวเชื้อผิวนะคะทุกคนค่ะคนละสองร้อยเก้าสิบบาทไปสั่งซื้อกันได้นะคะส่งฟรีทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บปลายทางเลยใครที่ไม่สะดวกโอนก็เก็บปลายทางได้ ผมกหลุด สวัสดีค่ะน้องเอ๋แวะมาทักทายอยากเบิง น้องเอ๋อยู่จ้าแต่ว่าฝนตกแห้งหลายไม่ได้ยินเสียงเลยสวัสดีค่ะพี่ พี่หญิงอืมฝนตกนะคะทุกคนค่ะบ้านหนูก็ฝนตกเหมือนกันเมื่อกี้นี้หนูก็เลยได้ไลฟ์นี่แหละตอนแรกหนูว่าหนูจะออกไปทำธุระแล้วก็เลย ฝนตก แต่งตัวแล้วฝนตก ก็เลยได้มานั่งไลฟ์นะคะทุกคนค่ะตอนแรกว่าจะแบบ จะไม่ไลฟ์แล้วขอให้หน้าแบบ หน้าดีขึ้นก่อน ค่อยจะมาไลฟ์กันสิไหม อืมเพราะตอนที่เป็นสิวเยอะๆนะทุกคนคะน่ากลัวมากหนูจะลงรีวิวให้ทุกคนดูแล้วทุกคนจะตกใจว่าหนูหนูแพ้หนูแพ้หนักมากนะคะทุกคนค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบบล็อกไปแล้ว น้ำแดงน้ำหอมพี่รัศมีได้แน่นอนพี่รัศมีได้แน่นอนพี่รัศมีสามหาไทยนะคะเป็นลูกค้าประจำเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเราเลยขอบคุณนะคะใครที่ซื้อซ้ำหนูจำได้นะคะทุกคนค่ะแล้วหนูก็จะส่งน้ำหอมไปให้ เดี๋ยวรอรับได้เลยนะคะ รักๆหนูใช้ทุกตัวของพี่เลยขอบคุณนะคะนางสาวคนขอบคุณมากๆเลย แหมไม่ได้พูดอยากได้น้ำหอมได้บัดนี้ อ๋อ ขอน้ำหอมบ้าง เพิ่งขายได้สองเซตเองแต่สั่งใช้เองสองเซตแล้วค่ะ เดี๋ยวให้แอดมินเป็นคนอันนี้ให้นะคะเดี๋ยวให้แอดมินเป็นคนแบบเป็นคนแจกให้ ตอนนี้ น่าน่าจะพร้อมแจกแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาแจกเพชรก่อนทุกคนค่ะเอาทีละแจกเนาะแจกเพชรก่อนใครที่ซื้อเซรั่มกับครีม ในช่วงนี้อืมลุ้นรับเพชรไปเลยลุ้นรับแหวนเพชรนะคะทุกคนค่ะแหวนเพชรไม่ใช่ราคาถูกๆนะทุกคนราคาหลายหมื่นอยู่เด้ โอ้ยจมูกเนี่ยยังจมูกเนี่ยเอาจริงๆนะ จมูกถ้า ถ้า เขาเรียกว่าถ้าโปรจริงๆน่ะห้าพันเก้าก็มีทุกคนค่ะแปดพันเก้าก็มีเจ็ดพันเก้าก็มี จมูกนะศัลยกรรมนะแต่แหวนเพชรราคานี้ไม่มีหรอกทุกคนมันหลักหมื่นขึ้นใครอยากได้แหวนเพชรก็มาเอานะทุกคนค่ะ สั่งซื้อเซรั่มกับครีม ทุกคนก็สั่งไปใช้ปกตินี่แหละ สั่งไปใช้ปกติแต่แค่ได้ลุ้นแหวนเพชรแค่นั้นเองเมื่อวานนี้หนูเห็นลูกค้าส่งมาให้ดู ได้แบงค์ร้อยมาสั่น แอดมินใส่ใส่ซองแดงให้นะคะทุกคนค่ะก็จะมีช่วงหนึ่งที่หนูแจกศัลยกรรมเสร็จแล้วก็แจกซองแดงนะคะลูกค้าก็จะได้เป็นแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยผสม กันไปทุกคนจะได้ลุ้นอยู่ตลอดใช้สินค้ากับหนู ทุกคนเชื่อใจไว้ใจได้ว่าสินค้าของหนูปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะว่าหนูทำกับเจ้าของโรงงานเอง ทำกับพี่ปุ๊กกี้นะคะถ้าไม่มีเลขจดแจ้ง ไม่ปลอดภัย ไม่เขาเรียกว่า ไม่ ไม่ผ่านอย.ตำรวจจับหนูแน่นอน พี่ทนายเก่งรู้กฎหมาย เราจะไม่ทำผิดกฎหมายแน่นอนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะอุ้ย พี่เอ๋ พี่เอ๋ทำจมูกกี่บาทของพี่เอ๋สองหมื่นเจ็ดจากสองหมื่นเจ็ดนะ ดีใจด้วยนะคะเห็นข่าวดีที่คุณเก่งโพสต์แล้วอืมถ้าถ้าเรื่องคดีนี่ <laughs> ก็ปวดหัวอยู่นะคะทุกคนคะมันมันหลายอย่างเนาะ ก็ ให้ให้มันเป็นหน้าที่ของพี่ทนายเก่งไปหนูก็ ตอนนี้หนูใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วนะคะทุกคนคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจ้างรถแห่มาเต้น <laughs>